สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่นเกม SSR วันนี้เราจะกลับมาเล่นเป็นแบบ Single Sniper ไม่รู้ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะไงก็แต่ก่อนอื่นก่อนจะดูฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปโอเคครับไปกันเลย มา ยิงมันเลย กระโดดดิ กระโดดดิ นี่
Double kill.
ฟุกละฟุกละอ้าว ร้อย นี่มันชอบเกิดข้างหลังกันจังวะ โอ้โห เอ๊ะใกล้ๆแค่เนี้ย เนี่ยหน้าหลัง ส่วนมากเกมเนี้ยมันชอบมาหน้ากับหลังอะ ใจเย็น เนี่ย ดูสิ <laughs> อันนี้คือ ผม นิ้วมันช้าไปใช่ไหมมือมันช้าไปใช่ไหม นั่น โอ้โหนั่น เกิดที่เดิมอีกแล้ว เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน นี่ ได้หนึ่ง กระโดดสิ โดดสิวะได้หนึ่ง โอ้ไม่ตาย โอ้ ผมยิ่งโดนลำตัวนะเว้ยช่วงไหล่เนี่ยเมื่อกี้ โอ้ไม่ตาย ไม่โดน ไม่โดนหัว โอ้ ซ้ายขวาหน้าหลังเลยครับตอนนี้ <laughs> ไม่โดนนั่น ไม่มีอะไรจะพูดเลย <laughs> โอ้โห เฮ้ยไปคลิก เอ้าอะไรอ่ะ20ตัวเองเหรอโอ้โห50ตาย10ถือว่า คือกันอยู่ <laughs> ไม่เก่งมาก ไม่อ่อนไปเงี้ย ฝีมือยังเท่าเดิม พอรับกันได้อย่างเงี้ย ใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าไม่ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ